สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจแบบบ้านนะครับ แบบบ้านหลังนี้นะครับ ชื่อว่าแบบบ้านมหาเทพนะครับ มีขนาด 3 ห้องนอน เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจแถมมีโรงรถด้วย รูปร่างหน้าตาของบ้านก็คือตามที่พี่ๆเห็นณตอนนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมบอกสำหรับเบอร์โทรการติดต่อนะครับ ก็คือ 0984804500 นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะแอดไลน์นะครับ ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ จะมี ลิงก์นะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ก็สามารถเพิ่มเพื่อนคลิกที่ใต้ลิงก์แล้วก็จะวิ่งไปที่ไลน์ผมได้เลยนะครับ ก็ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ ส่งไลน์สติกเกอร์ทักทายผมได้เลยนะครับ เดี๋ยว เราค่อยมาคุยกันเนาะว่าเราต้องการอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูนะครับ แบบบ้าน มหาเทพนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ มีห้องพระด้วยนะครับ 3 ห้องนอน 1 ห้องพระ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มีระเบียงแถมโรงจอดรถด้วยนะครับผม มีเยอะนะครับสำหรับใครที่ต้องการห้องพระนะครับ อันนี้มีนะครับ มีแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าทำไมต้องชื่อแบบบ้านมหาเทพนะครับเพราะว่ามีห้องพระด้วยแล้วก็ มีห้องนอนถึง 3 ห้องนอน มีห้องโถงที่กว้าง มีโรงจอดรถด้วย บ้านหลังนี้ถือว่าครบครันนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับ ก็ เดี๋ยวบอกราคานะครับ แบบบ้านหลังนี้นะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับสำหรับใครที่บอกว่าแพงนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าซื้อไปนะครับ ถ้ามันแพง 3,500 บาทแพง พี่ๆ FC จะไม่สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้นะครับ เพราะว่าราคางานก่อสร้างหลังนี้นะครับ มากกว่า 3,500 บาทแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร 3,500 บาทที่เราได้แบบไปนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ ของการสร้างบ้าน ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ที่เราจะสร้างบ้านออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เนาะอ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มกันที่นะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 2 เมตร นะฮะ ความกว้างของระเบียง 2 เมตรนะครับ ยาว 7 เมตรนะครับ ความสูง อยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับ แต่ตัวบ้านจริงๆมันคือสูง 80 เซนนะครับ ในตัวบ้านเนาะ ทั้งห้องโถงและห้องนอนแต่ระเบียงนะครับ จะมีความ เขาเรียกว่าอะไร ลดหย่อนลงมานะครับ จะเป็นคนละ ระดับนะครับ ก็คือ 75 เซนนะครับ กับ 80 เซนก็คือ 5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้นะฮะ เหตุผลนะครับก็จะ เรียกว่าอะไรเวลาฝนตกนะครับ หรือฝนสาดน้ำจะไม่ไหลเข้าตัวบ้านนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับของบ้านหลังนี้เนาะ แบบบ้านมหาเทพนะครับมา เราเปิดประตูนะครับเปิดประตูเข้าไปจะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถง จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.5 คูณ 5 เมตรนะครับถือว่ากว้างนะครับแล้วก็มีตัว L นิดนึงนะครับ อันนี้คือห้องโถงสามารถวางทีวีวางตู้โชว์นะครับติดรูปที่ฝาผนังนะครับได้นะครับผมแล้วก็ เดิน เลี้ยวขวาจะเจอกับห้องพระ ตามที่ผม หมุนรูป 3D ให้ดูนะครับขนาดอันนี้คือขนาดห้องพระขนาดห้องนอน1 3 เมตรคูณ 3.5 ขนาดห้องนอน2เท่ากันนะครับ3 เมตรคูณ 3.5 ห้องนอน3 3 เมตรคูณ 3.35 นะครับมีทางเดินอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอน2และก็ห้องนอน3สำหรับห้องครัวนะครับห้องครัวกว้าง3 เมตรยาว5 เมตร อันนี้ห้องครัวนะครับผม ส่วน ห้องน้ำก็กว้าง3 เมตรนะครับ ยาว2 เมตรก็คือ2คูณ3นะครับผมอาจจะพูดสลับกันเนาะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับโรงจอดรถอันนี้มีโรงจอดรถด้วยนะครับบ้านมหาเทพนะครับ กว้าง 3.5 คูณ 7 เมตรนะครับอันนี้จอดรถได้2คันสบายๆนะครับอันนี้สำหรับหน้ากว้างรวมไม่รวมชายคาเนาะก็คือ 10.5 ความยาวไม่รวมชายคาเหมือนกันนะครับก็คือ13 เมตรนะครับถ้ารวมชายคาก็เป็น15 เมตรถ้ารวมชายคาทางหน้ากว้างก็เป็น 12.5 นะครับ หน้าดิน13 เมตรลงได้นะครับอันนี้ลงได้สบายๆเนาะ กลับมาดูนะครับว่า แบบบ้านมหาเทพมีอะไรดีบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะ แบบบ้านมหาเทพนะครับเป็นแบบที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับก็เพราะว่าจะมีโรงจอดรถนะครับที่มีขนาดที่กว้าง 3.5 คูณ 7 นะครับ หลังคาจะเป็นการต่อหลังคาระหว่างโรงรถแล้วก็ระเบียงอันนี้จะเป็นผืนเดียวกัน แล้วก็จะมีหลังคา3สเต็ปนะครับข้างบนสุดแล้วก็รองลงมาแล้วก็หลังคาโรงรถ หลังคารถกับระเบียงหน้าบ้านจะต่อกันนะครับ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านเสาสำเร็จนะครับสำหรับใครที่ต้องการแบบบ้านเสาสำเร็จก็สามารถเอาไปสั่งเสาเพื่ออะไรเพื่อลดต้นทุนในการ สร้างบ้านนะครับ จากเสาสำเร็จกับเสาหล่อกับที่เสาสำเร็จเราสามารถลดต้นทุนได้เยอะนะครับอันนี้ลดได้เยอะจริงๆนะครับผม ก็จะมีแบบเสา แบบเสาของแบบบ้านมหาเทพนี่คือเอาไปสั่งเสานะครับทั้งหมดว่ามีกี่ต้นมีขนาดไหนบ้างอันนี้คือเรามีในแบบนะครับ ขนาดของห้องน้ำอยู่ที่3เมตรคูณ2เมตรถือว่าเป็นขนาดห้องน้ำที่กว้างนะครับแล้วก็ เหมาะสมกับครอบครัว ที่มีค่อนข้างที่จะบอกว่า 4-5 คนขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้ได้ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ห้องครัวผมบอกได้เลยครับว่าห้องครัวเป็นห้องครัวที่กว้างมีซิงค์ ที่เป็นรูปตัว L แล้วก็ยาวแล้วก็สามารถวาง ตู้เย็น ตู้กับข้าว โต๊ะรับประทานอาหารได้ นะครับ อันนี้วางได้สบายระเบียงหน้าบ้านของบ้านมหาเทพนะครับเป็นม้านั่งคสลบวกกับ ทางขึ้นบันไดเป็นราวเหล็กบวกไม้นะครับอันนี้เป็นการตกแต่งเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าใครที่เห็นแบบบ้านมหาเทพแล้วจะต้องชอบแล้วก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรเห็นแล้วบอกว่าสวยว้าวได้เลยนะครับ หน้าต่างของแบบบ้านมหาเทพนะครับ ดีไซน์มาเพื่อ แบบบ้านทรงนี้เลยจริงๆนะครับ เป็นช่องแสงที่กลับด้านก็คือคว่ำลงนะครับเป็นดีไซน์ที่ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนก็ต่าง เห็นพ้องต้องกันว่ามันเหมาะกับบ้านทรงนี้จริงๆมีขนาดที่กว้างนะครับ เพราะว่าอะไรกว้างทุกบานนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าการสร้างบ้าน ถ้าหน้าต่างเยอะมันจะแพง นะครับ ก็ ไม่ต้องไปเถียงเขานะครับก็ยอมรับความจริงว่าใช่ครับมันแพงแต่มันแพงมันไม่ได้แพงแตกต่างเกินกันมากระหว่างหน้าต่างที่เล็กกับหน้าต่างที่ใหญ่นะครับแต่มันจะต่างในตอนที่เราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว หลังนั้นๆนะครับระหว่างหน้าต่างบานเล็กกับหน้าต่างบานใหญ่นะครับบอกได้เลยครับว่าหน้าต่างบานใหญ่ๆมันอยู่แล้วมันจะมีความสุขขึ้นเยอะนะครับอากาศ ถ่ายเทปลอดโปร่ง แตกต่างกันมากนะครับ สำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนนะครับฟังผม พูดในคลิปแล้วก็เป็น แบบว่างงๆนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับว่าเพื่ออยากจะสอบถามอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับบางครั้งผมก็ไม่สามารถพูด ได้ครบถ้วนนะครับเพราะว่ามีเวลาที่จำกัดแล้วก็มันเป็นการที่ว่าพูดคนเดียวนะครับเพื่อที่จะสื่อสารให้ ทุกคนนั้นได้เข้าใจแต่ถ้าเป็นการสื่อสารที่เราเป็นการคุยกันนะครับก็จะสื่อสารกันได้ตรงจุดมากกว่านะครับผมอันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็ สำหรับใครที่ทักทายเข้ามาแล้วนะครับ การซื้อแบบบ้านสักหลังหนึ่งก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ ก็พอทักทายกันเข้ามาแล้วก็สามารถโทรพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่า บ้านหนึ่งหลังนะครับ ไม่ใช่บาท2บาท ก็ต้องทำความเข้าใจพูดคุย แล้วก็สอบถามในสิ่งที่เรานั้น สงสัยแล้วก็อยากจะรู้ เพราะว่าทุกคนนะครับ พี่ๆทุกคนผมเข้าใจว่าการที่จะสร้างบ้านหนึ่งหลัง มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน แล้วก็มีความอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร อะไรเป็นอะไร อะไรเป็น แบบไหนนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจแบบบ้านมหาเทพนะครับผมบอกได้เลยครับว่าเอาไปสร้างได้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีแบบหนึ่งเรามีแบบผมยังย้ำเสมอนะครับ ให้กับพี่ๆ FC ที่ติดตามผมเนาะ การสร้างบ้านนะครับ ต้องมีแบบถึงจะไม่ให้ผมเขียนจะไม่ซื้อแบบที่ผมไปหาที่ไหนก็ได้นะครับ ที่พี่ๆ FC มั่นใจว่าคนคนนั้นสามารถให้ความเชื่อมั่นกับเราได้นะครับ ก็ให้เขาเขียนให้แล้วก็จัดจ้างเขาเขียนให้นะครับ แต่ถ้าใครเชื่อมั่นในตัวผมก็โทรเข้ามานะครับผมก็เอาไปสร้างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม